ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุลมนะคะ ประจำวันที่ 1-15 พฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุลมก็คือผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ ราศีตุลและราศีเมถุนนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาก่อนเนาะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความรู้สึกนะคะ มีแบบเป็นความรู้สึกแบบอันแรงกล้าเป็น energy แบบอันแรงกล้าเลยว่าคิดถึงคนนี้มากๆ หรือแบบคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนอ่ะเขากำลังนึกถึงคุณอยู่หรือคิดถึงคุณอยู่ คือมันจะเป็นด้วยเซนส์จะเป็นด้วยความรู้สึกอะนะคะ ที่แบบ จู่ๆก็นึกถึงคนนี้มากๆเลย หรือแบบรู้สึกถึงเขาแบบมากๆเลย ทั้งๆที่แบบในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณกับเขาอาจจะไม่ได้จบกันดีก็ได้นะคะ อาจจะมีการจบที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยน่ารัก ไม่ค่อยน่าทับใจนะคะ เท่าไหร่ แต่แบบ ในช่วงนี้ไม่รู้ทำไมอะไรเงี้ยรู้สึกแบบคิดถึงเขามากๆเลย จริงๆไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Devil นะคะ แต่ด้วยความที่ไพ่โปนะคะ เราก็เลย โชว์ได้แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้น energy ทั้งหมดนะคะ ที่เกิดขึ้นมาในตรงนี้เซนมองว่าในช่วงนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า คุณจะสามารถ sense ได้ว่าคุณกำลังคิดถึงคนคนนี้มากๆเลย หรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาแบบกำลังคิดถึงคุณมากๆนะคะ มันจะเป็นแบบ energy ที่แบบว่า sense แบบว่าขึ้นมานะคะ Main energy สำหรับในช่วงครึ่งแรกของพฤษภาคมนี้นะคะ ได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็ Major Arcana ออกมาเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของแบบบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีทั้ง Justice นะคะ The World นะคะ แล้วก็Wheel of Fortune นะคะ คือมีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะสำหรับ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ โดยที่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ไปทำอะไรเลย แต่ว่าเรื่องเหล่านั้นจะเข้ามาเองนะคะ ด้วย energy ของ King ถือไม้นะคะ แล้วก็8ไม้ในตัวคุณเนี่ยฉันมองว่ามีเกณฑ์ที่ว่าแบบจู่ๆจะมีการติดต่อกลับมานะคะ หรือว่ามีการพูดคุย หรือว่ามีจังหวะให้ได้เจอได้พบกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวเขาเอง เข้ามาติดต่อกับคุณเนี่ย เขาเองก็ดูจริงจังนะ ว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์ นี้เป็นแบบไหน หรือเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ เป็นการเข้ามาแบบไม่ซับซ้อน ไม่เล่นเกมนะคะ เป็นการกลับมาในแบบที่ ตัวเขาเองก็มี passion ต่อคุณเหมือนกัน แล้วก็ดูอยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันจริงจังหรือว่ามั่นคงนะคะ ดูแบบเพิ่มเติมนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ 2 สัปดาห์ตรงนี้นะคะ ในช่วงแรกของ พฤษภาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เป็น energy แบบการกลับมาของคนที่เขาเหมือนได้ทบทวนได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ การที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันเนี่ย มันก็ทำให้ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะเศร้า แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียใจอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะหลงผิดหรือว่ามีอีโก้อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปในทิศทางที่มันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อเขาได้ แยกออกไปอยู่คนเดียวแล้วเขาได้ทบทวนตัวเองแล้วอะค่ะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรนะคะ เขาดูต้องการคุณนะคะ เพราะว่าในจากหน้าไพ่ตรงนี้เหมือนกับในช่วงจังหวะเวลาที่เขาได้ไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มันทั้งโดดเดี่ยวและเศร้าแล้วขมด้วย เพราะว่าเหมือนแบบว่าไม่มีใครให้พึ่งพิง เขาก็เปรียบเทียบนะคะว่าระหว่างที่เขาไม่มีคุณกับตอนที่มีคุณคนที่คอย support หรือดูแลเขาอยู่ทุกอย่างเนี่ย แบบไหนมันดีกับเขามากกว่ากันและเขาชอบแบบไหนมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้ทบทวนแล้วแหละว่าจริงๆแล้วคือก็ต้องการคุณได้เรียนรู้แล้วว่าการอยู่คนเดียวอ่ะมันไม่ได้ดีอย่างที่คิด หรือการที่เขาได้ไปเลือกทางอื่น หรือคนอื่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ดีอย่างที่คิด ตอนนี้เหมือนตกตะกอนได้แล้ว แล้วก็มองว่าเนี่ยคือบทเรียนสำคัญของชีวิตนะคะ10ดาบ เป็นบทเรียนสำคัญของชีวิตเลยนะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอยากที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือความตั้งใจของเขา ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ใน2สัปดาห์ตรงนี้ เขาอาจจะคิดได้นานแล้ว แต่ว่าเขาอะยังไม่ได้มีการ take action เพราะเขารู้สึกว่ายังไม่มีช่วงจังหวะเวลาไหนที่เหมาะสมในการที่จะ take action เลย อันนี้ในมุมของเขานะ เขาก็เลยแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าหาคุณยังไง จะพูดอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าในช่วง2สัปดาห์ตรงเนี้ย ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่ามันมีช่วงเวลาที่เหมาะสม หรือมันจะอาจจะมีช่วงเวลาให้เรากับเขาได้พบเจอกัน หรือมีเรื่องให้คุยอะไรเงี้ย ก็เลยพยายามในการที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ถามว่าตัวธาตุลมเอง ตัวคุณเองรู้สึกยังไงกับเขา คุณค่อนข้างที่จะช็อก นะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา คือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะจบกันไปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวคุณเองอาจจะ เคยคิดว่าคือจบกันไปแบบนั้นนะ เราทั้งคู่คงไม่สามารถที่จะกลับมาคุยกันได้อยู่แล้วแหละอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงนี้ก็ทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างช็อกพอสมควรนะคะ เหมือนตัวคุณเองลึกๆก็ทำใจได้แล้วนะกับเรื่องนี้ทำใจได้แล้ว move on แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วแหละอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเขากลับมาแล้วก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบค่อนข้างที่จะตกใจ หรืออีกนัยนึงคือตกใจที่แบบอยู่ดีๆ คือเขาแบบกลับเข้ามาเลย กลับเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องความสัมพันธ์เลยอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ตัวคุณเองมองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำนะคะ เขามีความ มุ่งมั่น ต้องใช้คำนี้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการที่จะกลับมาและทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันดีขึ้นจริง ๆ นะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เขาดูเจ็บหนักอะกับสิ่งที่เขาตัดสินใจซึ่งไม่แน่ใจว่าในอดีตเนี่ยคือเขาตัดสินใจด้วยอารมณ์ไหม หรือตัดสินใจด้วยอีโก้หรือความหลงผิดอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะว่าเขามองว่าสิ่งที่เขาได้รับบทเรียนที่เขาได้รับอะมันค่อนข้างที่จะสาหัสมากเลย คือการที่ไม่มีคุณเนี่ยคงจะ เป็นสิ่งที่กระทบกับชีวิตเขาแบบมากพอสมควร ถ้าไม่ใช่เป็นในเรื่องของแบบทั่วไปเกี่ยวกับความเป็นอยู่ ก็เป็นในเรื่องของทางจิตใจ เพราะเหมือนกับแบบพอเขาไม่มีเราแล้วเขาก็ไม่มีคนคอย support ในเรื่องของจิตใจมันทั้งเหงาทั้งเศร้าทั้งโดดเดี่ยวเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย ซึ่งในที่นี้ฉันมองว่าตัวเขาเองอะ เหมือน จะได้เรียนรู้จริงๆว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตอะนะคะ คุณจะรู้สึกยังไงกับเขา ไม่ว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะเคยทำอะไรที่แบบ แย่แค่ไหนก็ตาม แต่ลึกๆส่วนดีของเขาอะ คุณก็ โอเค คุณก็รู้จักนะคะ หรือว่าคุณเองก็เหมือนรู้จักคนคนนี้ในระดับหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนที่รู้ว่าลึกๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนร้ายกาจ เขาไม่ใช่คนเลว หรือเขาไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ดีอะไร แต่คุณอาจจะเข้าใจเขามากๆว่าบางพฤติกรรมบางอย่างของเขาที่มันไม่น่ารักมันมาจากตรงไหน แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น การที่คุณเข้าใจคนคนนี้แบบทะลุปลุกโปร่งอะมันทำให้เขาเองก็ไปไหนไม่รอดเหมือนกัน เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปอยู่กับใครได้นะคะ นี่ก็ต้องพูดตรงๆ ในมุมของตัวคุณเองคุณให้ทั้งความรักแล้วก็ความอบอุ่น ความเข้าใจ ถามว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาอีก ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีอะแต่ถ้าเขากลับมาแล้วเขาว่า พิสูจน์ได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นอะซินว่าคุณก็จะให้โอกาสนะ เพราะคุณเข้าใจเขาไง คุณเข้าใจเขา คุณรู้จักเขา รู้จักแบบ background ของเขาว่า เขา เติบโตมายังไง และทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะไรเงี้ยนะคะ Outcome ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสสูงมาก ในการที่จะได้มา reunion กันอีกรอบ คนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะกลับมาแบบ แล้วอ่ะ ก็มีโอกาสในการที่เนี่ยค่ะ จะกลับมานะ แรกๆอาจจะไม่ได้ไว้ใจคนคนนี้ เท่าไหร่ แต่ระยะเวลาจะเป็นตัวช่วยบอกเองนะคะ ว่าเขาเองจริงจังหรือว่าจริงใจกับคุณมากแค่ไหน ซึ่งจาก energy ของไพ่คือเหมือนเขาเองก็ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วด้วย บางนิสัยเสียที่คุณกับเขาเคยแบบมีปัญหากัน หรือว่าตัวคุณเองอาจจะแบบเคยไม่ชอบอะไรเงี้ย ตอนนี้ตัวเขาเองอาจจะปรับได้แล้วก็ได้นะคะ ดูแล้วเขาเนี่ยพยายามในการที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้อยู่กับคุณได้ หรือว่าจะได้มีความสัมพันธ์กับใครสักคนได้ ดูเขาเองพยายามในการจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เขาทำให้คุณแบบมั่นใจได้ว่า เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะอะไรเงี้ยเจนมองว่าตัวของธาตุลมมีโอกาสนะในการที่จะให้โอกาสเขานะคะ เพราะฉะนั้นการ reunion เลยมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ จาก energy ไพ่ตรงนี้แล้วก็มีกับ The Sun ด้วยนะคะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ คือทุกคนก็คงจะมีการผิดพลาดกันได้เนาะ แต่ว่าการผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็หันกลับมาแก้ไขหรือว่าเรียนรู้กับมันแล้วเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เป็นอะไรที่น่าที่จะให้โอกาสนะคะ แล้วก็ธาตุลมตัวคุณเองคงจะรอจนกว่ารอดูเขาอะจนกว่าเราจะมั่นใจนั่นแหละว่าเขาเองจะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะอ๋อแล้วก็ในช่วงวันที่1นะคะถึงวันที่5พฤษภาคมนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดูดวงส่วนตัวนะคะ 5.5 ใครสนใจก็ add ไลน์มานะคะ คุยกันได้นะคะ โอเคสำหรับในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอขอบคุณสำหรับการ subscribe การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักค่ะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนเลยเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ